สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Harry Review วิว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 วิ
วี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 
ว จะเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการที่รีวิวเสื้อฟุตบอลนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวเสื้อตัวใหม่นะครับของทีมชาติไทยนะครับ 2023 นั่นก็คือ
กากา
นี่เลยอาจารย์ชายทีมชาติไทยหรืออันนี้เป็นตัวเก่าครับ
กากา
นี่ครับปิง
บี
ว้าวปิงดูครับดูโอ้โห
งู งู
โอ้สวยงามไหมครับ
โอ้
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 ใครเห็นก็ว่าเหมือนทีมอะไรนั้นก็คือ
เน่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 
คิดเอาเองครับว่าเหมือนทีมอะไร ทางวอลลิกเขาบอกว่าไม่เหมือนครับ
ไม่มี
ไม่เหมือนครับผมไม่เหมือนครับไม่ได้มีแรงบันดาลใจอะไรมาจากการที่จะไปเหมือนเลย
มา กากา มามา
ก็ลองคิดกันเอาเองแล้วกันนะครับผมว่าเหมือนหรือว่าไม่เหมือนนะครับแต่ส่วนตัวแล้วเราคิดว่าเหมือนปี 2018 ครับก็คือตัวที่เราใส่อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคอ
ก็
ก็จะเป็นเนี่ยครับคอเดียวกันเลยมีกระดุม1เม็ดนะครับตรงนี้
ดูดู
นี่ครับใช่เขามาในคอนเซปต์ change นะครับนี่ครับ change
เย่
change ฟึบเดี๋ยวออกกันครับ change นี่คอนเซปต์ครับ
นี่
Change ไซส์เราก็เป็น 2L ครับ ก็ราคาอยู่ที่890 บาทไทยนะครับ ราคาลดลงมานะครับในปีนี้หลังจากที่ปีก่อนๆนะครับเกรดแฟนบอลนะครับอยู่ที่ 1,290 บาทไทยนะครับปีนี้ก็ลดลงมาเหลือ 890 บาทไทยนะครับนี่ก็ถูกลงมานะครับ ก็มาในลวดลายเขาบอกว่าเป็นลวดลาย QR code นะครับบนตัวเสื้อ นี่ครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับลวดลายบนตัวเสื้อจะเป็นลวดลาย QR code ซึ่งแต่ละตัวนั้นจะไม่เหมือนกันเลยครับ นี่ครับ QR code ในคอนเซปต์ของ Change นะครับ แขนก็เป็นแขนจ้ำนะครับสีฟ้า ไม่รู้ว่าแรงบันดาลใจมาจากอะไรนะครับสีฟ้านี่โลโก้ Warrix ก็เป็นสีฟ้าเหมือนกันครับตัดกับพื้นสีแดงนะครับ นี่ครับแต่ว่าที่เปลี่ยนไปในเกรดแฟนบอลนะครับในปีนี้ก็คือมันจะเป็นเฟกแบบเรียบๆธรรมดาเลยครับ
ลาลา
เฟกแบบเรียบๆธรรมดาลงไปเลยนี่
No.
ไม่เหมือนตัวปีก่อนๆนะครับที่จะเป็น
Go go.
เฟกหนาๆหน่อยครับที่เป็นเฟกแบบเรียบๆเลยครับก็ไม่รู้ว่าตามราคาที่มัน
Lulu.
ลดลงไปหรือเปล่านะครับผม
Baba.
แต่ค่อนข้างแอบคล้ายตัวนี้นะ ในเรื่องของ
Aya.
รูปทรงกระดุมเม็ดเดียวอะไรอย่างนี้
Lulu.
ดูครับก็ประมาณนี้ข้างล่างก็ไม่มี อะไรนะครับ
Mimi.
นี่จะเป็นแบบชายเสื้อโค้งๆไม่มีผ่าใช่ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้
Go go. Nini.
นี่โอเค ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับรายละเอียดประมาณนี้ไปใส่กันเลยดีกว่าครับผมไปจ้า
Baba.
เปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อยโอ้โหเป็นสีแดงในเฉดที่เรียกว่า ค่อนข้างเข้ม ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> โอ้โห ก็สวยงามครับผม ทุกคนว่ายังไงก็ อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณเลยนะครับ ก็ในส่วนของตัวเหย้า ที่คนเขาพูดกันหนักๆเลยคือเป็นคอปกนะครับ สีน้ำเงินเป็นคอปกทุกปีเลยครับ อันนี้ก็ฝากถึงวอลลิกด้วยครับว่า มี แฟนบอลหลายท่านฝากบอกมาว่า มันจะคอปกไปทุกปีเลยแหละครับ อันนี้ฝากถึงวอลลิกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นคอนเซปต์หรือว่าอะไรยังไงนะครับ แต่ก็ ฝากเอาไว้กันสักนิดหนึ่งนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นคอวี อาจจะเป็นแบบเปลี่ยนบ้าง <laughs> เพราะว่าโปโลบางคนบอกว่าแทบจะไม่ใช่เสื้อบอลแล้ว แทบจะเป็นเสื้อ ครูพละแทบจะเป็นเสื้อของข้าราชการไปแล้วครับ ในแบรนด์ของวอลลิกนะครับกับทีมชาติไทยโอเค ก็ประมาณนี้ครับเสื้อวอลลิกในคอนเซปต์ change นะครับ ก็ใคร สนใจ 890 บาทไทยนะครับ ไปจับไปจองกันได้เลยครับ ก็อันนี้ยังไม่ได้ใส่ใช่ครับ ยังไม่ได้ใส่ประเดิมในคิงคัพล่าสุดนะครับคิงคัพล่าสุดเราใส่สีน้ำเงินไปนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะประเดิมกันเมื่อไหร่สำหรับสีแดงตัวนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเรา SeeดูYouLike กันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีครับมา ยิ้มแฉ่งหน่อย เย้ นี่ mini heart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  เอ้ยอย่าลืมไปจัดกันนะครับ ใครเป็นแฟนบอลทีมชาติไทย
กากา
<laughs> บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย